คลิปนี้ให้การสนับสนุนโดยร้าน Clever Pay บริการรับเติมเกมมือถือไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามนะครับ เติมถูกมากกว่าเติมจริงอย่างแน่นอน มีทั้งแพ็คเล็กแพ็คใหญ่นะครับผมมีทั้ง ไอ ดี Pass แล้วก็ ยู ไอ ดี ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว refund เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไปเติมกันเลยที่ร้าน Clever Pay ลิงก์อยู่ทางด้านล่างเลยนะครับ สรุปสั้นๆเลยก็คือเรื่องค่าเจาะเกราะเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ คนน่าจะ มีเรื่องของการดัน reduc ขึ้นมา เพราะว่าจะมีการคัดคนนู่นนี่นั่นของแต่ละกิลใช่ไหมครับ ทั้งโอดินครับ หรือว่าการย้ายกิลนู่นนี่นั่น เขาก็จะดูค่า พี วี พี Reduc กับ พี วี พี Damage เป็นหลักใช่ป่ะ นั่นอาจจะส่งผลให้กับการทำขนนกนะครับ ซึ่งในการทำขนนกเนี่ยนะครับ หลายๆคนที่จะต้องการค่า reduction เยอะๆ หรือว่า พี วี พี Damage เยอะๆเนี่ยนะครับ จากการที่ใส่แบบนี้ปกติใช่ไหมก็จะเกี่ยนะครับ Dark กับ Light เนี่ยย่อย Tear ลงมาเพื่อเอามาลงในส่วนของโจมตี และถอด Day กับ Sky ออก และใส่ขนนกใหญ่ทั้งแดงทั้งขาวคู่กัน แน่นอนมันทำให้ พี วี พี Damage Reduction มันเยอะแบบมาก ๆ เลย ใส่แบบเกลี่ยกันเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นมาแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย หรืออาจจะเพิ่มแบบอย่างของผมเนี่ยเพิ่มมาประมาณ สามถึงสี่ร้อย นะครับหน่วยอ่า แต่ว่านะครับข้อเสียก็คือตรงนี้เราอาจจะมองข้ามไปข้อเสียก็คือเมื่อเราถอดไอ้ Sky กับ Tear ออกไปแล้วใช่ป่ะนั่นทำให้ค่าเจาะเกราะของเราเนี่ยมันน้อยลง นะครับมันน้อยลงมันจะทำให้เราเนี่ยตีคนไม่เข้า แน่นอนตีบอสเนี่ยนะครับมันเข้าอยู่แล้วค่าเจาะเกราะมันพอตั้งแต่ประมาณ สองถึงสามพัน แล้วแต่ว่าใน พี วี พี เนี่ยนะครับบางครั้งเราอาจจะยังไม่ได้สังเกตเวลาเรายืนเมืองเนี่ยเราดูค่าดิบของค่า พี เดฟ ของเราเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย ใช่ป่ะถึง สี่พัน ค่าเจาะเกราะประมาณ สองถึงสามพัน มันอาจจะพอจริง แต่พอเราเล่นจริงอ่ะมันมีทั้ง buff พระมีทั้ง Fortify ที่ได้มาจากตัวการ์ด deck มันทำให้มีทั้ง พี เดฟ มีทั้งที่เป็นหน่วยกับเป็นเปอร์เซ็นต์แบบค่าดิบเนี่ยขึ้นไปนะครับเบื้องต้นอาจจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน แปดพัน หรือสุลต่านเป็นหมื่นเลย ดังนั้นค่าเจาะเกราะที่เราเกี่ยลงมาเหลือประมาณ สองถึงสามพัน มันไม่พอ มันต้องเพิ่มขึ้นเสมอ ค่า damage พี วี พี damage bonus เนี่ยสำคัญจริง แต่ว่าถ้าเราเมินค่า ignore def ออกไปเนี่ยทำให้คุณไม่มี damage เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง พี def กับ M def เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำค่านี้ ค่านี้หาได้จากไหนบ้าง มีจากขนนกนะครับ ตาช่าง ตาช่างนี่ก็เป็นส่วนที่หาค่าเจาะเกราะได้เยอะเลยนะครับ ตัว ignore พี def ตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของ Nexus Nexus เนี่ยนะครับ ผมก็เพิ่งเข้าใจว่าเราเนี่ยจะต้องหาค่า พี วี พี damage คู่กับ ignore พี def ในกรณีที่เราเล่น พี วี พี นะครับ แต่ถ้าเราเล่น พี วี อี เนี่ยนะครับ ignore พี def เราอาจจะไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับอ่าเบื้องต้นก็อยากให้มันอยู่สักประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน มันจะทำให้เราตีคนเข้าได้เยอะมากนะครับ อันนี้คือข้อเท็จจริงที่ผมเจอมาแล้วผมบ่นอยู่เสมอก่อนหน้านี้ว่าผมตีไม่เข้าเลย ตั้งแต่ผมทำขนนกแบบเกลี่ยลงมา ซึ่งผมไม่ได้เอะใจว่ามันเป็นเพราะอะไร เออตอนนั้นอะนะอ่าแล้วก็ขอเสริมนะครับ มันก็จะมีค่าเจาะเกราะใน Op ที โอ ซี ด้วยนะครับ อันนี้เราก็ไม่ควรมองข้ามนะครับควรหาค่า ignore มานะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นกายภาพหรือว่าเป็นเวทนะครับ กายภาพก็เป็น พี เดฟ นะครับ เวทก็เป็น ignore เอ็ม เดฟ นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนของตาชั่งเมื่อกี้นะครับ ขอขอเพิ่มนิดนึงก็คือ ส่วนตาชั่งนะครับ เราจะไปหาค่าเจาะเกราะจากตรงไหนมา จริงๆเนี่ยผมอัพไปได้มากกว่านี้นะ แต่ว่าผมตอนแรกหยุดนะครับ แล้วก็ไปหาค่าเจาะเกราะมา ค่าเจาะเกราะเนี่ยนะครับ มันจะสามารถหาได้อ่าแบบนี้เลย คือตรงตาชั่งเนี่ยมันจะเหมือนขนนกนะครับ มันจะเรียงแบบนี้นะป้องกัน ป้องกัน โจมตี โจมตี ป้องกัน ป้องกัน โจมตี โจมตี สลับกันนะครับ ก็คือป้องกันสองนะครับ โจมตีสองในส่วนของโจมตีเนี่ยมันจะมีค่าเจาะเกราะ นะครับ แล้วก็สามารถดูได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอันใหญ่นะครับ จริงๆเราสามารถหาค่าเจาะเกราะแบบสองแถวได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับ ผมลอง test ดูแล้วนะครับ ค่าเจาะเกราะมีผลหนักมากจริงๆนะครับ แล้วทำเท่าไหร่มันก็ไม่พอ แนะนำว่าให้ทำให้เยอะมากที่สุดเลยนะครับ แล้วคุณลอง test กับเพื่อนของคุณดูนะ